ดี๋ยวผมจะบอกสรุปขั้นตอนในการหา paper ให้นะครับ ขั้นตอนแรกเริ่มเลยนะครับ วิธีการอ้างอิงนะครับ ขั้นตอนแรกคือ 1 เราหาข้อมูลมาก่อน สิ่งที่เราหาข้อมูลมาต้อง list ก่อนว่าข้อมูลแต่ละอันนั้นมาจากไหน list ไว้แต่ละอันเลยนะครับ เช่นเราได้มา 10 แหล่ง คุณก็ต้อง list ว่า 10 แหล่ง ทีนี้มาดูแต่ละแหล่งมาจากไหน หลังจากเราเขียนเสร็จเราดึงมากี่อัน สมมติตัวอย่างเช่นเราหลังจากเราเขียนงานเสร็จ เรามีอ้างอิงอยู่ 10 วิธีผมนะครับ วิธีผมนะตอนผมเขียนนะครับ ก็คือเราเอา paper ทุกอันมาหมดเลย แล้วตัวไหนใช้ไม่ใช้ เราคัดให้หมด ให้เหลือตัวที่ใช้เท่านั้น ถ้าเป็นลิงก์ก็ให้แนะนำให้เก็บในหาทำบันทึกไว้ว่าลิงก์จากไหน จากเว็บจากอะไร เก็บไว้หมดนะครับ ไฟล์ที่โหลด ลิงก์ที่ดึงทุกตัวต้องไปทำบัญชีไว้ก่อน ทำบัญชีไว้ก่อนก็คือ เวลาเรารู้ว่าอย่างเช่นว่า paper นี้เอาจากเว็บไหน หรือเอามาจากที่ไหนให้เราเก็บเป็นดัชนีเก็บไว้ เป็นไฟล์ไว้สักอันหนึ่งเก็บเป็นดัชนี อย่างเช่นว่าอันที่หนึ่งเราเอามาจากสภาการพยาบาล แล้วก็ไฟล์ที่เราเอามาตัวเนี้ยให้ตั้งชื่อว่าเลขหนึ่งเหมือนกัน เลขตั้งชื่อเลขหนึ่งเหมือนกัน เราจะได้รู้ว่าเป็นเวลาดัชนีเราอ้างอิงอะไรคืออะไรอันแรก อย่างเช่นอันที่สองมาจากเว็บให้ที่สองแล้วก็อาจจะเขียนว่ามาจากเว็บไหน ก็แค่ใช้บันทึกไว้ อันที่สามมาจากไฟล์หรือว่ามาจาก paper อะไรก็หยิบไปและ list ไปทั้งหมดกี่อัน เราก็จะรู้ว่าอ้างอิงเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง หลังจากนั้นพอหลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูในบทที่ 2 ว่าเราอ้างอิงหัวข้อจาก paper นั้นตรงไหนบ้าง ส่วนมากใช้บทที่ 2 ใช่ไหมครับอาจารย์ลินใช้บทที่ 2 เป็นหลัก เราอ้างอิงตรงไหนบ้าง เราก็ใส่ตามที่เมื่อกี้ที่เราเห็นกัน ก็คือในอ้างอิงภายในแล้วก็ใส่ลงไปใส่ลงไปให้ครบ หลังจากนั้นหลังจากเราใส่อ้างอิงที่จนในบทที่ 2 เสร็จ ทุกตัวใส่เรียบร้อยไปบทสุดท้าย ไปที่สารบัญบรรณานุกรม ทีนี้แหละ เราก็ต้องเอาไปที่ทำดัชนีเมื่อกี้ครับ ไปทำการเข้ารูปแบบของการเขียน APA เหมือนมันมีบางอันที่เป็นเว็บ เราก็ต้องใช้วิธีการอ่านจาก APA ตรงนี้ อันนี้ผมสรุปเพราะว่ามันเยอะนะครับ ผมสรุปให้ก่อน เดี๋ยวจะลืม หลังจากนั้นก็คือเอามาใส่ให้เรียบร้อย เรียงลำดับลงมาให้ถูกต้อง ภาษาไทยก่อน ภาษาอังกฤษทีหลัง ภาษาไทยก่อน ภาษาอังกฤษทีหลังนะครับ เรียงเลยไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จากการแนะนำให้อ่านจากการอ้างอิงจากบทที่ 2 ลงมา อันไหนก่อนเอาใส่อันนั้นก่อนนะครับ ไล่ลงมานะครับ หลังจากนั้นหลังจากเราเขียนเสร็จ ถ้าไม่ชัวร์ ให้ใช้ AI ช่วยอ่านอีกทีก็ได้ครับ อย่างเช่น ChatGPT หรือไม่ก็ Google Bard ใช้ Google Gemini หรือใช้ Claude ในการตรวจให้เราอีกครั้งหนึ่งว่าทุกแบบถูกไหม นะครับ นี่คือหัวใจสำคัญในการทำ reference ครับ อ้างอิงไว้ทำแบบนี้ ให้สะดวกเรา เพราะจะมีประเด็นว่าดึงมาเยอะมากจนไม่รู้มาจากไหน ปัญหาคือตอนที่มันมาจากไหนนั่นแหละสำคัญ เพราะดึงไฟล์มาเสร็จเราไม่รู้ พอรู้ทีเว็บมันหายไปแล้ว หรือว่าเราจำเว็บไม่ได้ ก็เลยต้องทำดัชนีคู่เว็บไปอันด้วย เวลาเราดึงนะครับ โอเคไหมครับ ตรงนี้ใครมีสงสัยไหมครับ เอาตรงนี้ก่อนที่ผมเป็น trick ให้แล้วกัน เวลาทำเราต้องรู้ว่าเราทำดึงกี่ paper ถ้าสมมุติเราดึงมาแล้ว หาไม่เจอ ให้เอาหัวข้อนั้นน่ะกับชื่อเขาไปค้นในอินเทอร์เน็ต ดูว่าอยู่ที่ไหน ดูว่าอยู่ที่ไหน ถ้าเราลืมนะครับ วิธีการแก้ก็คือ หาชื่อ paper นั้น เอาชื่อ paper ตัวนั้นนะครับ ไปค้น ชื่อแล้วก็ชื่อเรื่องกับผู้แต่งไปค้น มันก็จะพยายามถ้าเราค้นมาจากอินเทอร์เน็ต มันก็น่าจะมีก็น่าจะมาจากอินเทอร์เน็ตอาจจะเจอ ผมกลัวอย่างเดียวคือไปบางเว็บอะครับ มันเข้าไปแล้วมันดึงครั้งอีกครั้งหนึ่งมันดึงไม่ได้เนี่ยจะมีประเด็นว่าเราจะไม่รู้อยู่ที่ไหน นะครับ แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งคือในบาง paper มันจะมีชื่อเรียบร้อย แล้วก็มี การตีพิมพ์อะไรเรียบร้อยเราสามารถดึงจากตรงนั้นก็ได้ บางอันจะไม่มีแต่บางอันมีก็ไม่เป็นไรครับ ดึงจากมุมขวาบนกับท้ายของตัวของหน้ากระดาษนะครับ มันจะมีให้นะครับ อันนี้คือตัวหนังสือ ผมก็จะเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเยอะนะครับ มันเยอะ นะครับ